สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ภูมิใจมีลิซ่าลลิษาจากปากพ่อบาบิน CEO Bulgari แบรนด์หรู มีเรื่องให้ต้องตามจับตามองอีกแล้วสำหรับศิลปินสาวระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุด Jean-Christophe Babin หรือ JC Babin CEO ของ Bulgari แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงออกมาเคลื่อนไหว โดย JC Babin ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงใน Instagram พร้อมกับแชร์ลง ไอ จี Story ว่า Lisa we are so proud to have you living and partnering with Bulgari ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าลิซ่าพวกเราภูมิใจมากที่มีเธออยู่ และเป็นส่วนหนึ่งของ Bulgari เรียกได้ว่าระดับ ซี อี โอ แบรนด์หรูเคลื่อนไหวเองขนาดนี้ หรือนี่จะเป็นสัญญาณในการต่อสัญญา รวมถึงข้อตกลงระหว่างแบรนด์ และตัวลิซ่าได้จับมือไปต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก
ขอบคุณครับ